เราอยู่ที่ร้านขายดีครับที่จังหวัด Mae hong son Good morning from Mae hong son morning market over there. So I decided to have breakfast here. ขายดี restaurant. พี่อันนี้อะไรอ่ะ น้ำปลาเหรอ
ปลาจ่อม
ปลาจ่อม
ครับ ยำแล้วก็มี
นี่เพิ่นกินอย่าง
มีปลาไส้อั่วเดี๋ยวจานนี้ เดี๋ยวปลาไส้นี่
ไก่ย่าง grilled chicken, crispy pork, Chinese sausage.
เอาข้าวข้าวเหรอ
ถามคนเลยเจ้าไม่ถามคนเลย
ข้าวเอาข้าวอย่างข้าว
เอา ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ของน้องเอาข้าวใส่ถุง คนละเจ้ากัน
ครับนี่เป็นผัดกะเพราหมูกรอบฉบับ Mae hong son ครับ อันนี้ก็หมูกรอบเหมือนกันบ่เนี่ย
หมูกรอบ
แต่ยังไม่ผัด
โอ้ไข่ผมแตกอะพี่
ไข่อะไรแตกคะ
ไข่ดาว
ไข่แดง เอาไป
ซื้ออะไรมา
ขอบคุณครับ
พี่มา
ขนมไต ข้าวงา
หมดแบบ
อ้อย
แล้วลูกคุณไปไหนอะ
ห้องน้
ข้าวแดงงานห้องไปไกลน้องว่ะ
สงสัย
ใส่ผมก่อนใส่ผมก่อน
นี่ครับ
พริกทรายมีก็ พริกโคทราย
คืออะไรพี่
เห็นไหม
น้ำพริกโคทรายเป็นน้ำพริกของไทยใหญ่ อร่อยนะน้ำพริกโคทรายเดี๋ยวให้กินแต่มันจะแห้งๆหน่อย
กินแล้วล่ะ
ไอ้เมื่อกี้เขาเรียกอะไรเมนูอะไร คล้ายๆขนมจีน
ถั่วพูอุ่นขนมเส้น ข้าวซอย
ไอ้ที่ทอดๆนี่คืออะไร
อันนั้นถั่วพูครับถั่วพูก็คือเป็น กึ่งเต้าหู้
อ๋อไม่ใช่ถั่วพูเป็นผัก
ไม่ใช่ฮะแต่ทำจากถั่ว เขาเรียกถั่วพู
อันนี้คล้ายๆน้ำพริกขาว
มันเป็น น้ำพริกถั่วเน่าครับแต่อร่อยนะน้ำพริกทรายเนี่ย เผ็ดไม่มาก
อาหารพม่าเลยอ่ะ
ซิมเบิงซิมเบิง
ลอง
ใหญ่
ใหญ่ ไทยใหญ่ไม่ใช่พม่า ต้องแยกให้ชัดไทยใหญ่ไม่ใช่พม่า
ซิมเบิงซิมเบิง อร่อย
กะเพราหมูกรอบอร่อยครับ
อันก็อยากลองของแปลกนะ
Very good crispy pork
เฮ้ยกินได้กินได้
basil.
อร่อยอร่อย มันกลมกล่อม
แปลกไหม
ไม่คั่วทราย
คั่วทราย
ชื่อเพราะด้วยเนาะ
ไม่แซ่บเหรอเอ่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ย
ข้าวเหนียวลองจิ้ม
แปลก ถือว่าแปลก
จำจำจำ เฮ้ย
จับปอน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  เออมันเหมือนทำมาจากปลาใช่ไหม
ใช่มันมีปลาแห้ง ปลาแห้งกระเทียม
น้ำพริกปลาป่นบ้านเอื่อยเลย
อืมมันเป็นปลาป่น
แล้วก็วัตถุดิบหลักคือถั่วเน่า
ไม่อยากกินงานน้ำถั่วเน่านี่ละ
เอออะไร
เฮ้ย
เออ
เรา
ถั่วเน่าก็คือเต้าเจี้ยว
เน่ามัน
สุก
ใช่
อร่อยไม่ใช่ปลาร้า
ปลาร้าแซ่บ
เหมือนเมียนะพี่น้ำปูพี่ไม่กินนะ
ฮะ
น้ำปูนี่โคตรสะอาดโคตรอะไรนะพี่ไม่กินแต่ปลาร้ากิน
ไม่กิน
น้ำปูหนูก็หนูกินค่ะ
พี่ไม่กินเลย
พี่น้องอะไม่กินเลย
พี่ว่ามันเหม็นว่ะไม่เอ๊ะ
กินแรงน้ำปูกินแรง
ไม่เห็นมันเดินมันเคยไปหาซื้อที่ตลาดเจอแม่
ไม่น้ำปูอะพี่น้องกินแต่ปลาร้าพี่น้องไม่กิน
ได้ เออเออใช่ก็มันคนเหนือ
เอาพี่น้องไปไหน
กล้องน้ำ
แต่ว่า
อาภูมิ
แต่ว่า หนูอะกินกับข้าวบ้านมันเบิดเด้กับข้าวบ้านหนูมันบ่กินจักอย่าง
เหรอ
อาหารไทยใหญ่อะกินกับข้าวสวยอร่อย เพราะว่าเขากินกับข้าวสวย
แล้วแต่ว่าไปกินกับสาวคนอื่น หนูชวนกินขนมจีนไม่เคยกิน
This is dry fish chili paste.
บาดมือหนู โทรมาป้ากินอะไรขนมจีนเอ้า
We call ข้าวอะไรนะข้าวทราย
อยู่กับฉันทำไมไม่ยอมกิน
ฮะ
น้ำพริกคั่ว
น้ำพริกคั่วทราย
น้ำพริกคั่วทราย
ทราย เจ้าต้องสอนหมู่ได้อ้าย
โอ้ย สอนมันไม่ได้หรอก มันระยาวพาว
ว่ากับว่าได้ ว่าเขียดซิงิกซิงิกอยู่ด้วยนั่น
โมเด็กหัวเถาลงสาระ
ว่าป้าถิ่มเขาบอก สิ้นเดือนค่ะนี่โอนเงินให้เมีย20,000เด้
กลางเดือนเขาส่งให้ละ30,000
บอค่าที่คุยกันแล้วว่าไปทริปไปเดินดอยฮาวีขอคนละหมื่น หนูใส่เงินไปเกือบ30,000คนละ อันเงินเมียนะ
อืม
บ่ได้20,000คือหมื่นหนึ่งนั่นจ่ายงวดรถ บาทอีกหมื่นหนึ่งว่าค่าทริปว่าสั่นแต่ว่า เงินบ่พอให้เมียใส่ก็เลยเอาคืนให้5,000อันมานี่กับเมียจ่ายให้เด้ ก็เลยบอกว่า โบนัสสิ้นเดือนนั่นถ้าเป็นคนดีก็โอนให้เมียเบิด แล้วเมียสิคืนให้เอง
นั่นแหละ
ตาม
อยากได้ผัว
เอาแล้วคือแน่มากอะ
แม่นก็กินซีอิ่มแล้วมั้ง
บ่เอ่ยอาบน้ำเลยเด้ตอนเช้า
เอาป่ะ
เดี๋ยวไปเออเก็บเสื้อผ้ายันๆแล้วก็แล้ว
อาบแล้วคือกัน
โอ้เอ่ยดีใจดีใจได้เห็นมาออกทริปกระโต
ไปยัง
เพื่อสิติ่งต่อ สงสัยมันตกเครื่องแล้วพี่ป๊อป
เดี๋ยว ใจเย็น ไปเชียงใหม่กี่ชั่วโมง
มัน200 กว่ากิโลอ่ะพี่ป๊อป
4 ถึง 6ครับ ของเราเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน6
เป็นหยัง
แวะ ของข่าว
อย่างเขาเคยแหวกที่หลัง
ตุนให้พอนะตุนให้พอนะ
เออแกจะเอาอะไรบ้าง บอกแม่ดิซื้อให้ลูกเสียงขึ้นบ่
ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วหวาน
เอาซีอิ๊วหวาน
หรือรุ่นนี่คือว่าเสียแต่มันแพงนะ
เมื่อคืนผมจะกินไม่หมด
ไม่หมด
เมื่อคืนพี่น้องก็กินไม่หมด ดอกไส้กินมาเบิดเบียร์ดำ
เมื่อคืนคุยกัน
มันต้มมาม่าอยู่เนี่ย
กินผักด้วยดิ
กินอยู่
น้ำพริกหนุ่ม
จะได้สวย
อะไรพี่ มุกลมอ่ะ
น้ำพริกหนุ่มก็กินกับ
มันเกินละไอ้มันเกินง่ามแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีความงามเลย
เหนื่อยจะเสื่อมลึก มันเป็นงานมันแดดอย่างเดียวเลย
น้ำพริกส้มอร่อย ที่นี่น้ำพริกส้มอร่อยตำน้ำพริกแล้วก็ใส่มะเขือส้มแม่
หืม มะเขือส้ม เขาเรียกน้ำพริกมะเขือส้ม
แบบ
ปลากินข้าวกับอะไรน้ำพริกมะเขือส้มต้มมะเขือตัด อิ่มแล้วสิเบาตัว
สบาย
อิ่มแล้วเหรอ เอาแล้วกัน ซื้อของ น้ำน้ำ
เหล้าขาวเหล้าขาว
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
โอ้
กึก
มึงก็ไปหามาจนได้เนาะ
นี่
นี่ไง
อยู่นี่ไง
อ้าวอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
นี่
ขอเขาอะ
เขาเห็นสั่นเขากลัวเขาตายเขาในร้านเขาก็เลยให้
มาซื้ออะไรมาเนี่ย
ของอู
โอ้ซื้ออะไรมา
เอ้ยของป๊อป อาหารไทยใหญ่
ซื้อไม่กิน
อ่ะ
ขนม
มีน้ำเอ้าน้ำพุงไปไหนอะคะ
ผมเข้าห้องน้ำ
ต่อพี่เหรอ
เปล่า
เอาเลยอารมณ์ศิลปิน
อันน้ำพริกอันนี้อร่อย
เดี๋ยวมุมมาเดี๋ยวมุมมา มีเรื่องเอ้ยมุม
เอานะ
เอาเลยมันกินง่าย
สั่นสั่น เอาแก้วน้ำแก้วน้ำ
แล้วทำไมกินหมดวะเขาไม่ได้ให้กินหมด
เออไอ้บ้าเขาให้กินทั้งวง มึงจับมกไอ้หมีไม่ได้หรอ
บอกแล้วมันกินง่าย
มึงเอาไปเลี้ยงไหม
เหลืออีกนะ
คือแบบเอาคือแบบดูเวลาแล้วมัน เวลาไม่น่ากระดกเหล้าลงต้องได้เลยนะ9 โมงเช้าเนี่ย
นี่ทีวีสมัยไหนสุดยอดเลย กลมเลย นี่นี่นี่
ร่างผู้หญิงยิ่งก่อก็
ขอบคุณครับที่ติดตามครับ
ต้องทำเสียง
เฮ้ย
เพลงเข้าเพลงเข้า
เอ็งถ่ายพี่น้องกินด้วยเหรอเนี่ย
ไม่อยู่หลังกล้อง
ไม่
อะไรนะ
เอาพี่น้องบอก bye bye แฟนผมหน่อยนะแฟนเลย
ว่าไงอ่ะบายบายบายครับ
<laughs>